สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่ออีแม่พี่น้องที่ติดตาม ช่องยูกิเพ็ญผกา Official ค่ะ ค่ะสำหรับผลงานเพลงของอีหลาเนาะค่ะสัญญาฮักดอกกระเจียวกะกราบขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ ทุกทุกทุกท่านค่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำหรับเพลงสัญญาฮักดอกกระเจียวเพลงนี้เนาะคะก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ อาจารย์ดอกกระเจียวบานหรืออีพ่อค่ะ ที่เป็นผู้แต่งนะคะ ผลงานเพลงนี้ แต่งคำร้องค่ะทำนองแล้วก็เป็นทำนองเพลงค่ะ แล้วก็ผู้เรียบเรียงดนตรีผู้แรกเลยก็คืออาจารย์นุกนะคะ อาจารย์นุกมือแซกค่ะหมอลำนำวิหคจ้าแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ยงค่ะ อาจารย์ผู้
เรียบเรียงคือกัน
นะคะเรียบเรียงดนตรีใหม่แล้วก็ผู้โปรดิวเซอร์ผู้คุมห้องอัดเองนะคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณอีพ่ออีแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ถ้าติดตามด้วยค่ะสำหรับผลงานนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่พ่ออีแม่อีกเทื่อหนึ่งค่ะ ที่ติดตามอีหลาจ้าให้การติดตามแล้วขอบคุณทุกกำลังทรัพย์จ้าสำหรับอันมาลัยที่อีอีพ่ออีแม่ให้มานะคะในไลฟ์สดทุกๆไลฟ์เลยก็หลาก็รวมเงินกันมารวมรวมมามาเฮ็ดผลงานเพลงนี้ออกมาจ้าตั้งใจเฮ็ดอีหลีค่ะจั่งใดถ้าติดตามค่ะ ค่ะจั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะสำหรับสัญญาฮักดอกกระเจียวปล่อยทางช่องยูกิเพ็ญผกา Official ช่องนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะรอประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ว่ากันไปจ้าเพราะว่าเพิ่นสิเอาไป เอาไปดนตรีไป master ใหม่แล้วก็เอาไปเรียบเรียงใหม่เฮ็ดให้มันสมบูรณ์คักกว่าเก่าจ้าจั่งใดก็ท่าติดตามเด้อจ้า